ป๋าเต็ดตอบแอมมี่หลังเจ้าตัวบอกอยากเล่นบิ๊กเมาน์เท่นจากกรณีนายชัยอมรแก้ววิบูลย์พันธ์หรือแอมมี่เดอะบอตทอมบลูได้ฝากข้อความทางทวิตเตอร์และแฟนเพจ เฟซบุ๊ก รวมทั้งทางอินสตาแกรมไปถึงป๋าเต็ดหรือนายยุทธนาบุญอ้อมตำนานดีเจและผู้จัดงานแสดงดนตรีชื่อดังอย่างบิ๊กเมาน์เท่นเมื่อวันที่ หก ธันวาคมที่ผ่านมาว่าอยากเล่นคอนเสิร์ตในเทศกาลดนตรีบิ๊กเมาน์เท่นไปก่อนหน้านี้นั้นล่าสุดวันที่ เจ็ด ธันวาคมนายยุทธนาบุญอ้อมได้เข้าไปโพสต์ตอบข้อความของแอมมี่แล้วโดยระบุเพียงสามคำสั้นๆว่าจุจุจุทำเอาแฟนคลับเดาไปต่างๆนานาว่าหรือว่างานเทศกาลดนตรีบิ๊กเมาน์เท่นในปีนี้จะมีเซอร์ไพรส์สุดพิเศษอะไรหรือไม่ซึ่งต้องคอยติดตามกันต่อไป